จุงกาสวัสดีไม่เอาบองโอนเซมไซ
สวัสดีค่ะ ThaibanTV กับแอดมินหญิงนะคะ วันนี้ก็อยู่ที่วัดเทพชัยมงคลบ้านขยองตำบลตาตุ่มอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะคะ
ครับ
วันนี้ก็ได้แขกรับเชิญกิตติมศักดิ์นะคะ จากบักเทิกนะคะ
หรือมหาเฮงรวย
มหาเฮงรวยๆฝากช่องได้นะคะ
ๆใช่ครับ
ช่องไหนคะพี่ชาน
มหาเฮงรวยๆเลยครับ
อ๋อมหาเฮงรวยๆใช่ไหม
โอ้ยยุงกัด
แล้วรวยจริงไหมคะ
ตอนนี้รวยในเรื่องเอ่อจิตใจ
อ๋อ
<laughs> รวยในเรื่องจิตใจนะครับ
นานๆเรามาเจอกันทีนะคะไม่ใช่ความบังเอิญนะคะ
ก็เป็นทีมเอ่อเป็นทีมทีมที่เราเคยตะลุยด้วยกัน
เราเคยบุกเบิกมาด้วยกันนะคะ
เมื่อ ถ้าใครสามารถย้อนไปดูได้เมื่อวันที่สิบห้าเดือน
แรกๆค่ะ
มิถุนายน
ไม่ต้องย้อนไปหรอกหน้าคือหวกไปก็สิย้อนไปเบิ่ง
ย้อนไปดูได้
<laughs>
ทีมตัวนี้ก็คือทีมที่เราปักหมุดกันอยู่ถึง สว่าง
สว่างนะคะก็เป็นครั้งแรกที่เราไปด้วยกันด้วยนะคะ
จนจน ใช่
แล้ววันนี้เราก็มีโอกาสที่มาเจอกันนะคะ
ช่วงนั้นเราได้มีฉายาว่า
แจ้งจังปัง
เจงจังปางวันนี้
ค่ะ
ขาดไปผู้หนึ่งเจงจังปางแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเนื่องจากว่า
ค่ะ ค่ะ
เขารวยแล้วก็ดังแล้วพี่
เอ่อ ยังเหลือแจ้งจังปางที่จนๆอยู่นี่นะครับ
<laughs> ก็ฝากสนับสนุนแอดมินด้วยนะเผื่อแอดมินจะรวยเหมือนกับพวกพี่ๆนะ ตอนนี้แอดมินก็ยังแย่อยู่ค่ะ
โอ้ขนาดไม่ไม่ ขนาดไม่รวยใช้ไอโฟนเครื่องละเก้าหมื่น
อ่า นี่ก็
คนเราไอเรานี่มันทำไมมันถ่อมตัวจังวะ
แอดแอดมินหญิงเขามีเมียแล้วโอ้มี
มันกั้นวะเฮ้ย
เขามีผัวโอ้มีแฟนนะครับมีแฟน
มันกั้นนะเฮ้ย
ก็เมื่อสักครู่ก็วันนี้นะครับเรามาอยู่ที่วัดอะไรวัดชัยมงคล
ทำไมมัน
พี่ก็เอากล้องไปไกลๆน้อย ให้หน้าพี่แบบ
มันเนี่ย
เนี่ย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 
ให้เราเห็น background เป็นผีเรือล่มแหละ โอเคอยู่พี่หันมาอย่างนี้
โอเคครับ
มันจะเห็นได้ไงมันจะเป็นเห็นยังไงพี่ตรง
มันตัว ช่วยกันทำมาหากินกัน
ครับนี่คือเป็นภาพบรรยากาศที่ร่วมแรงร่วมไม้ร่วมมือนะครับคนละนิดคนละหน่อยนะครับเนี่ย
ช่วยน้องนุ่งน้องนุ่งไม่มีตังค์ซื้อขาตั้งกล้องนะคะสามารถบริจาคให้แอดมินได้นะคะ
เบง อ่า อ่า จนขนาดไหนครับขาทางกล้องใหญ่ที่สุดนะครับในประเทศไทยระดับยูทูบเบอร์
อ้าว
ไป
อ่ะ
อ๋อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีจ้า
ั บ
ThaibanTV กับแอดมินหญิงนะคะ แล้วก
สวัสดีค็รับสำลีคนดีมีน้ำใจ
จูกะสวัสดีครับมหาเฮงรวยรวยรวย
รวยรวยรวย
รวยๆนะคะ เจอพวกเรามีแต่รวยค่ะท่านผู้ชม
เจอผมก็มีแต่รวยครับถ้าไม่สวยเสียก่อน
ผมก็รวยครับแต่รวยๆไปเรื่อย
ไปเรื่อยๆ
มหาเฮงนะคะวันนี้นะคะ
ๆเออ
ท่านผู้ชมก็มีโอกาสได้มาเจอกันกับพี่ๆนะคะ ก็นานแล้วนะคะที่เราไม่ได้มาเจอกันนะคะ
อือหือ
เนื่องจากบ้านเราก็ไม่ได้อยู่ใกล้กันนะคะ วันนี้ก็มีโอกาสที่พี่เขาก็ไปรับแอดมินมานะคะแอดมินก็ถามว่าเต็มใจไหมที่มาวันนี้
บางคนอยู่ถึงจังหวัดนั้น เต็มใจครับ
เต็มใจนะคะ
เต็มใจ
จริง
เต็มใจแบบกัดฟันค่ะกัดฟัน
จริงๆเนี่ยไม่ใช่เต็มใจหรอกจริงๆนะน้องเขาไม่ได้เต็มใจเลยนะครับ เพราะว่าเขามีครอบครัวไง ผมก็
มันไม่เกี่ยวพี่ไม่เกี่ยว
ผมก็เลยบอกว่า เฮ้ยหญิง อยู่ป่าวะ
เออ
ติ๊ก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  อืม เขาบอกว่ารอตั้งนาน
เออ
ใช่ไหมพี่ชาญ
เออ ใช่
แล้วแล้วไอ้เนี่ย เผอิญวันนี้นะครับ มากับผมยังไม่พอมาหลอกผมอีก
หลอกเข้าป่า
หลอกเข้าป่า
ไม่รู้เราไปเพื่อไปทำอะไรหลอกเข้าป่า
พาเรา
หลอกเข้าป่า แล้วถามด้วยหลอกพี่เข้าป่าไปทำไม
เออ
วันนี้นะคะแอดมินนะคะก็อยากให้แฟนๆช่องพี่สำลีนะคะคนดีมีน้ำใจแล้วก็มหาเฮงรวยๆนะคะได้ไปสัมผัสชีวิตนะคะในป่า
อืม
ป่า
ร้างนะคะท่านผู้ชม
อ่า
ป่า
แต่ว่า
ป่ามันก็ร้างทุกที่นั่นแหละ
ใช่แล้วก็พี่เขาก็ขับรถไปแบบอาจจะขับไม่ดีเนาะทำให้แบบมองเส้นทางไม่เห็นอะไรประมาณนี้แอดมินก็ทำให้พี่เขาเข้าซอยผิดหลงทางไปหนึ่งรอบกี่เมตรกี่เมตร
อ่า ใช่ อืม เออเขาบอกว่าหลงทางยังพอทางหาออกเจอ
ค่ะ
เออหลงทางก็เสียเวลานะครับหลง
อืม อ่า
ค่ะ
ติดยาเสียอนาคต
อืม
ถ้าหลงเธอนี่เงินก็หมดนะ ผมบอกไว้ก่อน
เออ ถ้าหลงคนนี้
ถ้าถ้าเจอกันบ่อยๆถ้าหลงกว่านี้นะคะนานๆเจอกันทีมันก็จะเบาบางความหลงนะคะท่านผู้
เงิน
เออ
ชม
ถ้าเจอนานๆเจอทีมันจะหลงแรง ถ้าเจอทุกวันมันจะเริ่มเลิกหลง
<laughs>
จากการหลงก็จะกลายเป็นคนเกลียด ทุกคนจะบอกว่า เฮ้ยกูเจอทำไมบ่อย เจอจังบ่อยจังวะ
เออ
โอ
ค่ะ
ค้รับก็คลิปนี้เป็นคลิปที่พวกเราอ่าถ้าพูดง่ายๆก็เกือบปีหนึ่งที่เราได้มาคุยกันเนาะเพราะปกติ
อืม ใช่ใช่ครับ
ตั้งคือคลิปแรกของพวกเรานะคะสามคนนะคะก็คือคลิปของเจ้าแม่สร้อยสังวาลใช่ไหมคะที่เราไปด้วย
อ่าเมื่อ
อืม
กันครั้งแรกเลย
เอ่อเมื่อวันที่
ใช่ครั้งแรก
ไม่ได้สนิทกันด้วยนะคะ
สิบห้า อ่า
ไปด้วยกันครั้งแรกแล้วก็จนสว่าง
อยู่
จน
เนาะ
สว่าง
วันนั้นเราทำอะไรกันมั่งนะวันคืน
สว่าง
ก็
นั้น
คืนนั้นเราทำอะไรที่คนอื่นเขาไม่ทำกันนะครับ
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
ทำอะไรล่ะครับ
เรา
เออนั่นสิ
เออที่แน่ๆผมจำได้ว่าผม
<laughs>
อืม
มีเงินร้อยหนึ่งและซื้อเนื้อหมูมาย่างกิน
พี่เขามีเงินหนึ่งร้อยนะคะท่านผู้ชม
อ่าพร้อมรถตู้หนึ่งคัน
รถตู้ก็พี่เขานะคะแล้วใครขับคะ
อ่า ผมขับเองครับ
ใช่ค่ะแล้วใครแล้วพี่ ทำอะไรให้น้องๆคะในคืนวันนั้น
ก็ไม่ได้ทำอะไรน้องๆหรอกครับ
<laughs> อย่าทำอะไรให้น้องๆนะเดี๋ยวผัวแม่ง
เออแต่แต่
ก็
ฆ่าทิ้ง
น้องๆน้องๆให้พี่ทำ
น้องๆให้พี่ทำ
เพราะน้องปวดท้อง
เออ
อยากเข้าห้องน้ำอ่าน้องปวดท้องอยากเข้า
<laughs> เฮ้ยพี่พี่จำได้เหรอ
อ้าวอะไรทุกอย่างวันนั้น
วันนั้นปวดท้อง
เออ
ใครปวดท้อง
<laughs>
ไปไปปั๊มไปปั๊มพี่แต่ข้างทางหนูพี่ก็บอกว่าเนาะหญิงเอาผ้าขาวม้าไหมใครจะไปกล้าใช้ของพี่เขาเนาะ
เออ เออ เออแต่ตื่นเช้ามามีคนหนึ่งเข้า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 ห้องน้ำเออเข้าป่า
ปวดหนักปวดหนัก เออปวดหนัก ตอนเช้าทางนี้
<laughs>
ป่าสาธารณะ
เป็นอะไรที่วุ่นมาก
บอกป่าไรต้นยาง
นั่นแหละเขาเรียกป่าสาธารณะสวน
เออ
อ่าใช่ค่ะ
ยางพารานะครับ ก็เป็นชีวิตที่มัน
เขาเรียก
โอ้ มันสุดยอดนะครับ ตอนนั้นก็ไป
ก็
เป็นคลิปแรกของพวกเรานะคะที่ร่วมกันค่ะ
เออเป็นเป็นครบ ครบครบหนึ่งปีพอดี
ตอนนี้ครบหนึ่งปีเราก็เลยมาเจอ
ครบหนึ่งปีพอดีครบหนึ่งปีพอดี
ก็วันนั้นถ้าผมจำไม่ผิดคือวันที่สิบห้าเดือนมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสองถ้าผมจำไม่ผิด
กัน โอ้จำแม่นนะคะเพราะว่าอายุเยอะแล้วก็จะจำเยอะ
อืม วันวันนั้นม้วน ไปไปตอนตอนตอนนั้นตอนนั้นเลขออกตัวไหนนะพี่
อ่า
หกสี่ใช่ไหม
ไม่จำไม่ได้ตัวเลย
เจ็ดสี่พี่เจ็ดสี่ผมถูกสิบบาท
เจ้าแม่สร้อยสัง
อ๋อ
จะไม่ซอยสังวานเจ็ด
วานอ่ะ
ใช่ใช่เจ็ดสี่ไอ้ที่ไอ้ที่รถทะเบียนรถผมสี่เจ็ด
สี่กับ เออ
เออ
เก้า
สี่เจ็ดเก้า
ใช่พี่ออก
เออสี่เจ็ด
เออ
ตรงๆเลยใช่
เก้า
เออ ออกสี่เจ็ด
เออเรามีตอนนั้น
คืนนั้นเราโดนทั้งผีหลอกด้วยเนาะจำได้ที่ว่ารถ
อ่า
เออ
ตู้โดนเขย่านะคะแล้วก็ออก
แล้วเราเราได้ตัวนี้เลยตอนนั้นที่บอกว่าเจ็ดสี่เก้า
เออที่เรา
อืม
เออ
ถ่ายคลิปไง
ใช
ถ่ายค่ลิปสั้น
อืม
ๆ ลงกัน
ถ่ายคลิปสั้นขำ
เออนี่คือตัวนี้ที่บอกว่าเจ็ดสี่เก้า
อืม
ๆค่ะ
เจ็ดสี่เก้า เจ็ดสี่เก้า ที่เราถ่ายคลิปคุยกันเนี่ยเออ
เออ เออใช่ใช่
แล้วก็ออกเลขทะเบียนรถพี่รถตู้เลขรถทะเบียนอะไรนะวันนั้น
อื
สี่เจ็ดเก้า
ม
ออกตรงๆนะคะแล้วก็โดนผีหลอกด้วยรถตู้คันนี้พี่เขาก็
อ่า ใช่ เอ้ยไม่ใช่รถตู้ผีหลอกนะครับรถตู้ไม่ได้จับเด็กนะครับ
แต่ว่าตอนนี้ผมว่า หน้าก็เริ่มดำขึ้น
เออมันเริ่ม
ข้างหลังก็เริ่มวีโวกวีวงเวง
มันเริ่มเหมือนเหมือนเหมือนจะเป็นอะไรเนาะ
เราไม่เป็นไรเรา
อืม
เออ
สว่างอยู่
<laughs> ก็เป็นความสุขที่พวกเราไม่ได้เจอกันเนาะ
ได้เจอกันค่ะ
อืม
ปีหนึ่งเต็มเต็ม
ความเป็นพี่เป็นน้องเราก็ยังมีอยู่นะปีหนึ่งเรามาเจอกัน
ปีกะกี่วันเนี่ย ปีกะห้าวันเนาะ
เออมีคนถามหาแอดมินหญิงอยู่
อืม
ผมก็เลยบอกว่าเขาไปมีผัวแล้ว เขาเลิกคบกับผมไปมีผัวใหม่แล้วบอก
เออ เขามีลูกสองลูกสาม
มีลูก มีกี่คนนะลูก
ลูกสอง
สองคนค่ะแม้พี่อายุขนาดนี้ก็คงคงโสดอยู่นะคะไม่โสดนะคะแอดมินก็มีสามีตั้งแต่สมัย
มีลูกสองคนเออ โสด
นานแล้วค่ะ
อายุสิบห้าปี
ไม่ใช่ไม่ใช่
ผมไม่อยากจะพูด
ใส่กางเกงยีนยังไม่รู้ยังไม่หมดตัวหนึ่งเลยครับได้ผัวแล้ว <laughs> อ่า
โอ้ยพี่ จากเด็กหญิงก็เป็นนางสาวอยู่พี่ไม่ใช่ว่าจากเด็กหญิงแล้วเป็นนางเลย
อ๋อ
เออ เขาบอกว่า เขาเคยบอกเขาว่า เขา เขา เขาบอกว่าเขาไม่เคยชอบคน คนดำนะ แต่
แต่ทำไมเขามาได้
ผมไม่อยากจะพูด
หนูไม่เคยบอกงั้นหนูบอกหนูไม่เคยชอบคนหล่อหนูชอบคนขี้เหร่
ตัวดำ
อ๋อ
เออพวกพี่ก็ถือว่าผ่านแต่เราเจอกันช้าไป
แต่
โอ้ยจะพูดคำนี้ว่าแม่งวันตอมเลยนะนี่
ช่วงนี้ก็ยังมีโอกาส
คือเป็นมุกนะคะท่านผู้ชมไม่มีอะไรไม่มีสาระ
โอ้
อย่าไปซีเรียสนะครับพวกเราพยายามคุยเพื่อให้มันสนุกสนาน
คือแบบว่าเป็นแค่ ขำๆนะคะคลิปนี้ไม่มีอะไรในกอไผ่แน่นอนนะคะก็คือนานนานแล้วที่พวกเราได้เจอกันนะ
อ่า อ่า ที่แน่ๆคือ ที่แน่ๆอยู่ในใจเสมอ
โอเคขอบคุณพี่ๆที่ไม่ลืมน้องนุ่ง
อ่า
คือหลง
ดังแล้วก็ยังไม่ลืมน้องนุ่งน้องนุ่งก็ยังต๊อกต่อยอยู่นะคะ
อ่ะ หลงทางเสียเวลา
เออ
หลงติดยาเสียอนาคต หลงเธอนี่มันลำบากใจนะจะบอกให้
โอ้ ย
เอ๊ะ
ขอบคุณมากพี่
ครั้งแรกเราไม่ได้บอกว่าหลงเธอขนาดนี้นะ
เออ
อืมเนาะพี่ชาญ
อืมอืมเราไม่ได้ว่าหลง
ผมว่า
อย่างน้อยน้องก็พาหลงอะ
อ่า
หลงจริงๆเลย
อืม
บอกว่าจะไปหาหวยในวัดป่าร้าง ผมขี่รถวนไปวนมาสองรอบโยกแล้วโยกอีก
อืมใช่ อ่า
คิดดูแล้วกันพี่ เพราะผมถูกหลอกหรือเขาหลอกผมก็เนี่ยต่างคนต่างหลอก ผมถูกหลอกมากกว่าใช่พี่ชาญ
ไม่ ใช่เรามาตั้งไกล
อันนี้
เรามาตั้งไกลผมเดิน
อันนี้หนูขอโทษวันหลังแก้ตัวใหม่นะคะท่าน
เรามาตั้งไกล
อันนี้ก่อนจะจะพาพี่มาต้องหาข้อมูลให้มันแน่นกว่านี้
ผู้ชม
เขาบอกว่ายังไงนะขับรถแล้วไปเจอรูเจอรูเจอรูเขาว่ารู
ไม่ไม่พี่หนู เออ
ต้องเจอรู
อะไร
ไม่แต่หญิงว่าบางทีนะเจ้าที่เจ้าทางเขาอาจจะไม่อยากให้พี่ๆเข้าไปเห็นเราถึงแบบไม่ไปเจอ
อื ม
อืม
ทุกทีที่แอดมินไป
ก็ก็มีส่วนก็มี
อืม
ก็คือเห็นเลยนะ
ส่วนก็มีส่วน
อันนี้หลงทางถึงสองรอบค่ะก็เป็นอะไรที่แปลกแล้วพี่ชาญวันนี้เราก็มาอีก
อ่า
เฮ้ย
แล้ว
กำลังจะบอกว่าตอนนี้เราอยู่ที่วัดเทพไชยมงคลกำลังจะมาขอโชคผีเรือล่มก็ได้ยินเสียงพี่ก็วิ่งหนีไปแล้ว
ครับ ขอชม
พี่รักน้องไม่จริงนี่
ไม่
ได้ยินเสียงปุ๊บวิ่งหนีเลย
จะรักน้องได้ยังไงก็เองมีครอบครัวแล
อืม้รักน้องรักน้อง
ว เองก็พูด
รักน้องอย่า
เออ
เออรัก
รักน้อง
ไม่ใช่เอง
อ่า
พี่เป็นคนคิดเยอะ
รักน้องอ๋อแต่
ถ้าเกิดพูดเรื่องน้องๆแล้วพี่มันคนหัวใจไม่ค่อยดี
พี่ไม่ใช่คนคิดเยอะแต่อยู่ในใจเสมอ
โอ้
พี่เป็นคนคิดเยอะ
ก็ไม่มีอะไรนะคะก็เป็นคลิปที่แบบเรามานานๆมาเจอกันก็มีความสุขในความพี่น้องนะคะความสุขเล็กๆน้อยๆของพี่
ขำๆครับขำๆวันนี้ครับ
อ่าบอกไว้ครับ
น้องนะคะ
คลิปนี้นะครับ บอกไว้ก่อนว่าคลิปนี้มีเฮนะ ผมบอกไว้ก่อน
เอ๊ะทำไมดูไปแล้วพวกเราสองคนดำ
ทำไมเขาเขา
ตอนนี้เวลากี่โมงพี่จะทุ่มแล้วเนาะ
เดี๋ยวดู
อ่ะ
ตอนนี้เราก็พามาหลอนตอนเย็นเลยนะท่านผู้ชม
เดี๋ยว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 อ่ะเดี๋ยวเรามาต่อกัน
ยุงกัดฮะ
อ่าทีนี้เราพูดเรื่องอ่าที่เคยไปเที่ยวด้วยกันมาเนาะไปหลายที่
ของพี่นั่นแหละเมียโทรตามแล้ว
ก็อยู่กันจน